ขออนุญาตโยนคำถามและโยนเวทีนี้นะครับ ไปทางคุณครูวิษณุนะครับ จากปราจีนบุรีนะครับ โรงเรียนกระทุ่มแพ้วิทยานะครับ คุณครูวิษณุถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับผม
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับคุณครูครับ
ชัดเจนนะครับต้องกราบสวัสดีท่านคณะวิทยากรนะครับท่านจรัตดาแล้วก็ ท่านอื่นๆด้วยนะครับรวมทั้งผู้เข้าฟังนะครับวันนี้นะครับ เราได้ ฟังนะครับ จี เจ สาวไปแล้วนะครับวันนี้มาฟัง เจ ดี นะฮะ เจ ดี มั่งนะครับเสียงก็จะไปทางทิศทางของธรรมะธรรมโมนะครับหน้าตาก็อาจจะดูไฮโซแต่จริงๆติดโบสลักสีดำไว้ในหัวใจนะครับ
โอ้โห
นะฮะ พูดไปขำๆงั้นแหละฮะไม่มีอะไรนะครับ
ครับผม
ก่อนก่อนจะเข้าเรื่องนะครับก่อนจะเข้าเรื่องผมผมไม่ถนัดพูดเป็นแบบวิชาการแบบแบบอาจารย์อ่าเมื่อสักครู่อะฮะขอเล่าแบบเป็นกันเองได้ไหมฮะ
ได้ครับเต็มที่เลยครับคุณครูสนุครับ
เต็มที่ไหมฮะ
วันนี้เราเปิดฟลอร์เต็มที่
นะผมผมอยากเห็นรอยยิ้มนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าที่เข้าไปส่องดูหน้าแต่ละท่านเนี่ยทุกคนหน้าหน้าเขม็งอยู่กับจออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ารอว่าจะมีอะไรนะครับนะตอนนี้อาจารย์ระดายิ้มให้ผมเห็นแล้วขอบพระคุณมากนะครับนะใครรักกันช่วยยิ้มให้เห็นด้วยนะครับโชว์ฟันสวยๆนะครับนะออกมาหน่อยเนาะเอาละฮะ เรามาเข้าสู่เรื่องของผมกันบ้างนะครับฟังอาจารย์วิทยาศาสตร์แล้วมาฟังคุณครูภาษาไทยบ้างครูภาษาไทยของผมเนี่ยเป็นครูภาษาไทยบ้านนอกบ้านนอกนะครับนะอยู่กับท้องทุ่งท้องนาอยู่กับสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เมื่อทางคณะกรรมการนะครับจากมูลนิธิสมเด็จรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีมาเมื่อเมื่อการประเมินรอบยี่สิบคนสุดท้ายเนี่ย ท่านมาเห็นของจริงที่โรงเรียน ท่านก็ อึ้งนะครับแล้วท่านก็บอกว่า เฮ้ยทำไมครูคนนี้ ทำได้สร้างได้นะครับโดยที่ เรามีวิธีการอย่างไรนะครับเพราะนั้นถ้าพูดถึงวิธีการเนี่ยผมขออนุญาตนำเรียนว่า อย่างแรกเลยนะคนเป็นครูเนี่ย วันนี้เรานะครับจะต้องนะครับจะต้อง เข้าใจคำว่าเรียนกับเรียนรู้ก่อน นะครับ ตรงนี้ทราบว่ามีน้องๆที่กำลังเป็นนักศึกษาฝึกสอนด้วยนะครับที่เป็นร่วมเป็นคณะวิทยากรนะครับแล้วก็จริงแล้วที่เหลือก็เป็นคุณครูประจำการที่คุณภาพเนี่ยคับแก้วคับคั่งนะครับมโหฬารบานตะไทยนะครับคือบรรยายไม่หมดนะฮะวันนี้นะครับ เรียนนะครับในในความรู้สึกของอาจารย์วิษณุอันนี้ของอาจารย์วิษณุเองนะ อาจารย์วิษณุจะมองว่าการเรียนเนี่ยมันคือแบบแผน มันคือตัวที่ถูกกำหนดขึ้นมาเป็นแพทเทิร์น นะครับ แต่เรียนรู้เนี่ย มันไม่มีแบบแผน แต่มันจะเกิดจากความสนใจ นะ ยกตัวอย่างเช่นนะสมมติว่าเราจะ เราเป็นครูภาษาไทย ทำยังไงอ่ะเราจะต้องสอนภาษาไทยนะเราก็บอกนักเรียนมาเรียนสระพยัญชนะวรรณยุกต์ ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเรียนรู้สามตัวนี้แล้วเราก็ค่อยมาผสมผสมผสมจะอ่านอย่างไรจะสร้างคำอย่างไรจะนู่นนั่นนี่ใช่ป่ะ ถ้าอย่างนี้ เด็กก็จะเหมือนกับถูกจับมาเป็นตุ๊กตาแล้วก็วางไว้ในห้องครับปัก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 ไว้ครูก็สอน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 ไปใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเคยคุ้นเคยแล้วก็เห็นมาตลอดแม้กระทั่งปัจจุบัน
ครับ
นะครับ แต่การเรียนรู้มันคือการจำลองตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัวเองสนใจ นะครับคือเกิดประเด็นก่อนนะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะเกิดการสืบเสาะจนได้รู้ นะเพราะฉะนั้น เรียนกับเรียนรู้มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างเช่นเวลาผมสอนเนี่ย ผมรู้ว่าเด็กม หนึ่งเข้ามาเนี่ยพื้นฐานจากป หกแล้วโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ตะเข็บตะเข็บอย่างผมอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะสอนแบบว่าครูประถมก็อุ้ยอยากให้มันจบป หกเว้ย เอาไปเลยเกรดสี่เกรดอะไรก็เอามาเหอะนะเสร็จแล้วพอมาถึงมหนึ่งอ่านักเรียนอ่านให้ครูฟังหน่อย นั่งเป็นปลากระป๋องเลยฮะเงียบนะอ่านอ่านกันไม่ได้เลยนะครับนะเราก็เอ๊ะทำยังไงดีนะครับวิธีการของผมผมก็เอาตัวอย่างง่ายๆเลยผมก็เขียนสอเสือ สอศาลาแล้วก็สอฤาษีอยู่บนกระดาน นะครับอ่านักเรียนมอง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 ทุกคนก็หันมา สามตัวนี้ ตัวอักษรนี้ชื่ออะไรมั่งอะไรมา แล้วมันใช้ต่างกันยังไง พอถามคำถามนี้ไปปั๊บ เด็กก็หันไปถามแล้วเฮ้ยมันใช้ต่างกันไงวะ แล้วทำไมมีสอเสือแล้วมันต้องมีสอศาลาแล้วมันต้องมีสอฤาษีเข้ามาแล้วมันใช้สอเดียวไม่ได้เหรอใครใครใครตอบพูดได้บ้างเงียบ นะครับทุกคนมือกดไปหมดเลยครับไม่มีใครกล้ายกละนะครับทำยังไงดีนะเราก็บอกอ่านักเรียนตอนนี้นะเทคโนโลยีมันมีแหล่งเรียนรู้ให้เราเยอะมากมายเลยนะครับครูก็บอกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับหยิบขึ้นมาเลยต่ออินเทอร์เน็ตต่อไวไฟห้องครูเลยอ้าวนักเรียนหาซิสามตัวนี้มันต่างกันยังไง บางคนก็เร็วมากนะครับปับปับปับหาเร็วเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากตอบแล้วฉันอยากตอบแล้วนะครับนะประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นนะฮะ พอนะครับนักเรียนเขาได้ศึกษาความรู้เนี่ย สิ่งที่มันได้มากกว่าการสอนพยัญชนะสระวรรณยุกต์คืออะไรฮะ คือส่วนเสริมใช่ไหม option ที่มันมาว่าอ้าวสอเสือเนี่ย ตัวอักษรไทยใช่ไหมครับพอสอศาลาสอฤาษีปุ๊บเนี่ยอ่ามันก็จะมีเรื่องของบาลีสันสกฤตเข้ามาใช่ไหม
ใช่
เด็กก็จะรู้มากไปกว่าอ้าวในไทยแล้วออกไปบาลีแล้วไปสันสกฤตแล้วใช่ไหมนี่เป็นส่วนที่ครูไม่ต้องสอนเลย นี่กำลังจะบอกว่านี่คือวิธีการ วิธีการที่เราจะให้เด็กเขาไปสืบเสาะโดยการตั้งคำถามขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยเรื่องให้เขาไปไปดำเนินชีวิตของเขานะเพราะนั้นเราไม่อยากให้เด็กทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า มาโรงเรียนแล้วเหมือนเหมือนมาแออัดน่ะเหมือนมาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรฮะมันมีคำอยู่คำหนึ่งนะผมชอบพูดกับนักเรียนเสมอเลยนักเรียนไม่ใช่ทาสแต่นักเรียนคือคนที่ให้โอกาสเราเป็นครู
อืม
อันนี้สำคัญมาก ทุกวันนี้เราจะเจอครูประเภทเอาเรียนก่อนนะขออนุญาตนะ เราทำมาแล้วหน้านี้ ตั้งแต่ มาที่หนึ่งถึงมาที่แปดต้องตอบทั้งหมดต้องไปคลองมาด้วยต้องมาด้วยต้องส่งคะแนนนี้ถ้าไม่ส่งครูจะหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าไป นักเรียนเป็นเหมือนบ่าวอ่ะบ่าวไพ่อะฮะต้องหมอบหมอบเข้ามา
รับใช้อย่างเดียว
คลานเข้ามา อ่านะฮะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจของเขามันมันมันไม่มันไม่สนุกแล้วมันไม่ฟันนี่แล้ว เขาก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากเรียนวิชานี้ นะครับดังนั้นแล้วการให้โอกาสเด็กนะครับผมเนี่ยจะให้โอกาสเด็กเสมอผมจะบอกเลยว่าเมื่อเราสั่งการบ้านผมจะพูดเลย ไอ้สราวุธ เธอเนี่ย ทำไม่ค่อยถูกใช่ไหมใช่ครับ ผมลอกเพื่อนได้ไหมครับลอกได้เลย อยากลอกลอกมาเลยลูกเธอจะลอกใครผมจะลอกพัสนีครับลอกมาเลย แต่ ลอกได้นะลูกลอกได้ทุกตัวอักษรเลยแต่หนูต้องมีความเข้าใจด้วย
อืม
หนูต้องมีความเข้าใจด้วย ถ้าหนูลอกแล้วหนูไม่เข้าใจเดี๋ยวหนูหาโอกาสมาเรียนเสริมกับครูนะ ตอนเที่ยงก็ได้ลูกก่อนกลับบ้านตอนเย็นก็ได้ครูสอนให้ฟรีเลยไม่คิดตังค์มีน้ำอัดลมแจกให้ด้วย ผลจากนั้นครับมาทุกวัน มาทุกวันครูนี่ไปไหนไม่ได้เลยกระดุกกระดิกไม่ได้เลย <laughs> นะรู้ความที่ว่าใจเขามาอยู่กับเรานะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่มันมันเกิดขึ้นจริง และมันก็เป็นวิธีการนะฮะส่วนบางท่านเนี่ย เพื่อนครูด้วยกันมาบอกว่าพี่นะอยู่ต่างโรงเรียนกัน ผมอ่ะส่งงานนะครับไปไปคัดเลือกไอ้บรรดาครูต้นแบบครูอะไรต่ออะไรต่างๆนะเนาะ เขาก็จะดูผลงานนักเรียนอ่ะเขาบอกว่าผลงานภาษาไทยอ่ะมันไม่อินเตอร์อ่ะมันไม่ได้ไประดับโลกอ่ะเราก็บอกว่า อินเตอร์อินเตอร์คืออะไร ตอบดิ การเป็นอินเตอร์เนี่ยอย่างอย่างวิทยาศาสตร์ของอาจารย์เมื่อกี้นะฮะคือมันเป็นเรื่องสากลเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบการใช่ไหมมันมีในต่างประเทศมาแล้วถ้าภาษาไทยอ่ะมันมีในจักรวาลเนี่ยเพียงหนึ่งประเทศอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นอินเตอร์แค่เราเข้าใจตัวฉันและเธอก็พอแล้ว
อืม
นะครับเราต้องรู้รากเหง้าของเรานะครับบางคนเนี่ยไม่เข้าใจไงตัวเองไปเทียบร้องห่มร้องไห้เนี่ยหนูจะเป็นจะตายแล้วหนูส่งสามรอบหนูได้เลยแล้วก็แค่ รางวัลมันก็แค่หัวโขน โยนทิ้งมันลงถังขยะไปเอาจิตวิญญาณเราออกมาสอนอย่างที่เป็นตัวเรานี่คือสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ และสิ่งที่ผมทำมาตลอด นั่นก็คือเหมือนที่ท่านผู้ดำเนินการถามว่าบางครั้งจะมีภาพนะครับมีคลิปมี เรื่องของ การแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรนะมีอาจารย์คิดยังไงอุ้ยไม่ได้คิดอะไรเลยครับ คิดอย่างเดียวทำยังไงให้เด็กมีรอยยิ้ม
อืม
เดินเข้าห้องมาเขาเครียดจากคณิตศาสตร์มาสามคาบ เดินเข้ามาถึงเจอ แล้วก็บอกเป็นตัวที่มาสอนเธอนั่นแหละนะครับเนี่ยเขาก็เขาก็จะรู้สึกว่าเออผ่อนคลายครับ เด็กตอนนี้เขามีความคิดเป็นของเขาเองนะคุณครูนะ เราอย่าไปมองว่าสิ่งที่เขาตอบโต้กับเรานั่นคือการเถียงมีตัวอย่างหนึ่งจะเล่าให้ฟังวันหนึ่งผมจะเดินขึ้นอาคารอุบลนะครับเป็นอาคารสองชั้นซึ่งในโรงเรียนผมก็มีอยู่อาคารเดียวนั่นแหละนะ ก็กำลังจะเดินขึ้นบันไดนักเรียนม ห้าก็กำลังจะเดินลงมาสวนกันตรงบันได
ครับ
มีขยะอยู่ชิ้นหนึ่งวางอยู่ มีเปลือกขนม ไอเด็กคนนี้ชื่อเล่นชื่อตองผมก็เลยมายายตอง เก็บขยะสิ ไอตองก็กำลังกดโทรศัพท์อยู่ มันก็เงยหน้ามองผม มันก็มอง หนูไม่ได้ทิ้งอ่ะไม่ได้ทิ้งแล้วเธอเก็บไม่ได้แล้วไง มันก็มองหน้าผมแล้วครูทิ้งหรือเปล่าไม่ได้ทิ้งอ่ะแล้วทำไมครูไม่เก็บ เออ
โดนสวนซะแล้ว
ถูกต้องนะฮะเนี่ยเด็กเขามีกระบวนการเขามีความคิดของเขา ผมก็ยังคิดอยู่หลายวินาทีนะว่าเออเนาะฉันก็ไม่ได้ทิ้งเธอก็ไม่ได้ทิ้งแล้วทำไมเราทั้งคู่ไม่เก็บรู้เลยมันเหมือนอะไรสักอย่างอะคือเราก็มือเก็บพร้อมกันก็ก้มลงมาหยิบพร้อมกันเลยกระดาษชิ้นเดียวนะครับนะเราก็บอกว่าเออนี่นะ
เออ
บางอย่างบางคำถามมันสะท้อนตัวตนของครูกับเด็กได้ มันทำให้เกิดการฉุกคิดเพราะฉะนั้นเราอย่าไปปิดโอกาสที่จะให้เขามาแสดงออกซึ่งอะไรนะครับขออนุญาตนะพอดีไม่ได้ไม่ได้ถ่ายภาพไม่ได้เอาอะไรขึ้นจอนะครับแต่แต่มันจะมองเห็นเป็นรู้มันเอออย่างเงี้ยนะครับเนี่ย
ครับผม
พอดีว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะเป็นวันมีวันครูใช่ไหมครับเอาสัปดาห์นี้เป็นนะปลายปลายสัปดาห์นี้นะก็ผมก็ทำทุกปีนะก็อยากให้เด็กเนี่ยเขาเขียนความประทับใจที่เขามีต่อครูของเขา
ใช่
อาเธอไปเขียนมาเลยคนไหนที่ประทับใจนะครูตั้งแต่อนุบาลของเธอยันครูปัจจุบันเนี่ย มาได้ไหมคะ เราก็ถามว่าครูในอนาคตอ่ะบางทีหนูชอบฝันว่าหนูไปเรียนมหาลัยแล้วเราบอกโอ้ยเอามสองให้จบก่อนนะเอามสองให้จบก่อนนะครับอ่ะขออนุญาตนะ มีเด็กคนหนึ่งนะครับ ผมทำทำกระดาษเนี่ยให้เขาเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดบรรทัดนะครับ แล้วผมก็บอกว่าไปเขียนมานะลูก หนูอยากเขียนถึงใครหนูเขียนมา ครูครับเรียงความเขียนยังไงครูไม่ได้ให้เธอเขียนไม่เรียงความครูให้เธอเล่าเรื่องเล่ายังไงก็ได้ให้ครูรู้สึกว่าเหมือนครูคุยกับเธอ
อืม
บอกจริงนะบอกจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอผมแป๊บนึงก็หยิบปากกามาก็นั่ง สิบนาที ซึ่งธรรมดาเด็กคนนี้นะให้มันทำการบ้านแต่ไม่ทำเลยไม่อยากทำ นะครับแต่พอให้เขียนอะไรแบบนี้เดี๋ยวมาฟังกันว่าเขาเขียนยังไง อาจารย์วิษณุเป็นอาจารย์ที่สอนแบบตลกขำขัน เวลาเรียนผมไม่เคยนั่งหลับเลยครับเพราะว่าต้องขำต้องสนุกกับการเรียนทุกคาบ ความรู้ต่างๆเช่นการแต่งกลอนการอ่านบทกลอนคำประพันธ์อ่านออกเสียงสำเนียงไทยบางทีครูก็ชอบอ่านเป็นสำเนียงไทยแบบ ซี เอ็น เอ็น ภาษาที่ผมชอบเรียนมากที่สุดคือภาษาไทยภาษาอังกฤษผมไม่ชอบเรียนครับเพราะว่าผมไม่เข้าใจมันเวลาผมเรียนภาษาอังกฤษผมจะเครียดแต่ถ้าเรียนภาษาไทยผมจะผ่อนคลายเฮฮาตลอดเวลา นะครับแล้วก็จบที่ห้าบรรทัดนี้ที่เหลือก็เป็นกระดาษอ่าเป็นเป็นเป็นบรรทัดว่างๆอย่างเงี้ย ผมถามนะฮะคุณครูหลายๆท่านที่อยู่ในในในแชทเนี่ยนะฮะในในการประชุมเนี่ย ถ้าเป็นครูตามระเบียบแบบแผน คุณครูอ่านเสร็จ เธอเขียนมาไม่ครบยี่สิบเอ็ดบรรทัด เอากลับไปเขียนใหม่ ใช่ไหมครับอันนี้ท่านอาจารย์รัตดาคงจะเคยพบกับกับคุณครูในโรงเรียนของท่านเองนะที่จะมีแบบเขาเรียกเป็นครูแบบฉบับอะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนครูที่แบบพิมพ์ออกมาเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะไม่เอาครูไม่อ่านครูไม่ชอบมันเขียนไม่ครบเธอไปเอา ผมถามเด็กว่าทำไมเธอเขียนแค่นี้ฟังคำตอบดีๆนะฮะ
ครับ
ใครที่ยังไม่เห็นหน้าผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับนักเรียนคนนี้เขาตอบว่าครูครับ ถ้าผมบอกว่าผมรักครูอ่ะผมเขียนคำว่ารักแค่บรรทัดเดียวอ่ะ ก็เพียงพอแล้วจะให้ผมเขียนคำว่ารัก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 ยี่สิบเอ็ดบรรทัดเหรอครับ
โอ้โห คารมพอๆกันเลยทั้งครูทั้งเด็ก
เป็นไงฮะเป็นไงครับลูกศิษย์ผมเป็นยังไงนะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาอยากจะเขียนแค่นั้นน่ะใจเขามันลึกๆออกมาได้กลั่นกรองได้ห้าบรรทัดอ่ะ พอแล้วครูอย่าไปเยอะครูอย่าไปแบบว่าไม่ได้เธอมันมันไม่ตรงตามตัวชี้วัดใครวัด ถามก่อนใครวัด ถ้าบอกว่าจะเอาตัวชี้วัดมาจับเนี่ยนะภาษาไทยเนี่ยเป็นร้อย จนกว่าจะจบมหนึ่งถึงมหก วิทยาศาสตร์ เป็นล้านใช่ไหม เยอะแยะไปหมดเด็กเรียนกี่วิชาครับวันหนึ่ง เขาไม่ได้เรียนเป็นแบบว่าปตรีปโทแบบเรียนเจาะอย่างพวกเรานะคือเด็กเขาเรียนรวมใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยควรจะแบ่งขั้นตอนให้เขาได้เรียนรู้เนาะอ่ะอันนี้มันจะต้องมีข้อหนึ่งนะที่ผมอยากจะฝากนะก่อนที่จะ เปลี่ยนไปเป็นท่านอื่นนะครับ
ครับ
มันจะชอบมีประโยคที่แบบว่า ครูชอบทำตัวเป็นเหมือนแบบเป็นอัยการน่ะเป็นพวกเป็นพวกตัดสินน่ะพวกพิพากษาให้อ่ะแล้วก็เคลิ้มตามไปกับเด็กนะครับโดยเฉพาะอันนี้ พูดถึงน้องๆที่กำลังจะไปเป็นคุณครูนะเราอายุยังห่างจากเด็กไม่มากเนี่ยเราก็ยังอยู่ในวัยรุ่นในทีนเอจของเราเราก็อาจจะแบบว่าเคลิ้มไปกับเขาครูเคยเจอประสบการณ์หนึ่งฮะ ป้าคนนี้ไม่มาโรงเรียนเลยสามวันแล้วมันเป็นอะไร ถามเพื่อนเพื่อนก็ หนู หนูไม่กล้าพูดครูไปดูตัวเองที่บ้านได้ไหมคะบ้านอยู่ไหนพาครูไปเลย พอไปถึง สภาพแบบคือเขานอนแบบแล้วกลิ่นเหล้าเนี่ยหึ่งเลยฮะ ไม่มาโรงเรียนสามวัน เราก็ไปเขี่ยๆเขาเนาะเอาเอามือเขี่ยๆเฮ้ยเธอครูมาเยี่ยม มันก็พอมันส่างเมื่ออ้าวครูสวัสดีครับ มันก็ทำท่าการหามันจะหยิบสมุดปากกามาเรียนนะเราบอกนี่เธออยู่บ้านเธอเธอไม่อยู่โรงเรียน เมาค้างไม่รู้เรื่องเราก็ถามว่า เธอเป็นอะไรทำไมเธอมาดื่มสุราดื่มเหล้าเนอะแล้วเธอเมาไม่แบบนี้ เราก็เลยครูครับ ผมอ่ะอยากจะลืมใครสักคนนะลืมคนที่ทำให้ผมเนี่ย แบบเจ็บช้ำเนี่ยผมอยากจะกินสักสามสี่ขวด ถ้าเป็นครูยุคใหม่เนี่ยนะ เราไปบอกอืมครูเข้าใจนะถ้าเป็นครูครูก็ทำแบบเธอนี่ไม่ได้นะไม่หลงกลเด็กนะ เราต้องบอกเขาเตือนสติเขา ผมพูดเลยบอกเธอพูดใหม่เนี่ย อยากจะลืมเขาผมเลยอยากจะกินเหล้าสักสามสี่ เราบอกเลยว่าตอนที่เขาทำให้เธอเจ็บปวดเหล้าสักขวดเขาก็ไม่ได้กิน เขาจะดื่มน้ำเปล่าก็ได้ อาจจะกินน้ำส้มก็ได้ เพราะนั้นเธอจะเอาชีวิตเธอไปลงในสุรายาเมาทำไมเอาล่ะตั้งสติลุกลุกขึ้นอาบน้ำแล้วไปโรงเรียนพร้อมครูนะ นี่ฮะคือสิ่งที่ครูควรจะบอกเขาเนาะจริงๆมีอีกหลายตานะฮะเดี๋ยวขอคัดไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวท่านอื่นก็จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันนะครับเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีมีรถยนต์วิ่งผ่านนะครับนะอ่ะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โหอย่างอื่นไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมมองหน้าจอผมเนี่ยผมเห็นอาจารย์กุลพัฒน์นี่ขำอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ <laughs> อาจารย์ขำทุกเม็ดเลยนะฮะแต่ว่าอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะว่านอกจากไอ้ความขำหรือความปังของคุณครูเนี่ยแต่ว่าความคิดเบื้องหลังเนี่ยว่าสำคัญมากเลยคือการที่ครูเป็นเพื่อนครูเข้าใจเด็กแล้วก็สิ่งที่ครูพยายามทำเนี่ยคือเพื่อเข้าถึงให้การเรียนรู้เนี่ยเข้าถึงเด็กได้ตลอดเวลาเลยนะครับ